สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยก็ได้น้องเหมียวมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ตั้งชื่อไว้ว่า น้องนูนี่นะคะ นูนี่ นูนี่กินนมแล้วนะคะ เอานมให้น้องกิน ตัวเล็กมากเลยค่ะ ตัวเล็กมากเลยนะคะ นูนี่ นูนี่ ไม่รู้หลงมาแต่ไหนค่ะ อยู่ที่ตลาดนะคะ อยู่ที่ตลาด อยู่ในร้านเราด้วย ทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ สวยนะคะ นางก็จะเป็นรองเท้าทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ป้อนนมอิ่มแล้วค่ะ เอานมใส่สลิงให้น้องนะคะ ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋ รอดไม่รอดก็ต้องลองเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าน้องตัวเล็กมากเลยค่ะ ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋ แม่หนูอยู่ไหนน้อ ใครเอาหนูมาทิ้งน้อ ใครเอาหนูมาทิ้งน้อ จ๊ะเอ๋ลูก ดึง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  จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะคะ ว่าน้องจะคืบหน้าไปถึงไหนเนาะ ก็จะพยายามเลี้ยงให้ได้นะคะ นั่น เสียงอะไรลูก เสียงโทรศัพท์ค่ะ โชคดีจังเลย ได้มาอยู่กับคุณแม่ โชคดีจังเลย เพิ่งเอามาถึงนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ตะกร้าน้องไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าที่บ้านหมาเยอะค่ะ แล้วก็จะค่อยขยับขยายทำกรงใหญ่ๆ ให้น้องอยู่นะคะ โอเคค่ะ